สวัสดีครับ บอยศิริชัยครับผมจากเพจบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยนะครับถึงแล้วนะครับเดอะมอลล์โคราชครับ MCC Hall เดอะมอลล์โคราชนะครับ คือผมแต่ก่อนนะครับแต่ก่อนที่มันบ่ได้เป็นจังซี่เนาะผมก็บ่เคยเอาผู้ใดแบบว่ามาหูเรื่องงานนำและทีนี้พอตัวเองไม่ทำมันก็เลยยากมันก็เป็นประสบการณ์แล้วแหละว่าต่อไปอ่ะเราจะทำอะไรต้องมีคนที่มารู้กับเราด้วย ต้องมีคนที่เฮ็ดกับเฮาหมดทุกอย่าง นะครับมันจะได้เข้าใจเวลาเราไม่อยู่เขาจะได้ทำแทนได้โดยที่จะต้องไม่อธิบายกันยากนะครับ ขอถามหน่อยครับแวะไปขอถามจ้าแวะไปศรีสะเกษโอ้โคราชศรีสะเกษ มันก็ไกลเติบอยู่เด้ นะครับแล้วผมก็พรุ่งนี้ก็มีงานที่กรุงเทพด้วยเป็นงานของสถานีบางซื่อครับกสิได้กลับลงกรุงเทพเลยนะครับ มาลองอยู่โคราชแล้วก็สิได้ไปกรุงเทพเลย เมื่อวานนี่เป็นการคุยดีลเรื่องมันบอร์ดบริหาร แล้วก็เรื่อง ของผู้สนับสนุน มันก็เป็นเรื่องใหญ่เขาต้องการที่จะคุยกับเราได้คนเดียว อันนี้เข้าใจเนาะมันเป็นเรื่องของการที่สิตัดสินใจ เบิกจ่ายเงินหลายหลายล้านนี่สิไหมครับสปอนเซอร์ตัวหนึ่งเสียบางตัว ก็คือราคาหลักๆเลยสปอนเซอร์แต่ละตัวที่มาขึ้นเวทีเราอะ ขั้นต่ำคือ3 ล้าน เจ้าสิไปเฮ็ดให้เจ้าสิให้ตัวแทนไปคุยติ เจ้าสิให้ตัวแทนไปคุยติเจ้าคิดว่าเจ้าสิได้งานติ ว่าการที่เขามาซื้อสปอนเซอร์เราเนี่ย การที่เขามาซื้อสปอนเซอร์เขาเนี่ยเขาจะได้อะไรจากเรา เราจะตอบแทนเขายังไง ยิ้มหวานๆในเบื้องในแจ็คกี้ <laughs> ยิ้มมันคือคนไห้
ให้เจ้าไหนยิ้ม
มีคนมาหาเฮาบ่นี่
มี
สิบ่อยากอายเขาติมีแต่นักร้องดังๆพี่แจ็คกี้ดูแลบอสด้วยค่ะครับผมนี่แม่พี่น้องผมอ่ะบ่เคยพกยาดมวิทยาเดี๋ยวนี้ก็ต้องมาพก
นะครับอยู่ในห้อง
ขับรถไปกับวิน
เจ้าก็เท่าไปหน้าเนาะ
มาหาแล้วก็อย่าลืมด้วยคอนเสิร์ตวันที่1ที่2คอนเสิร์ต1และ2ตุลาคมนี้นะครับซื้อบัตรคอนเสิร์ตได้แล้วที่เพจซื้อตั๋ว AB Story นะครับมันบ่มีอย่างหรอกครับทุกคนมาอยู่ใจเกินร้อยเราสนับสนุนทั้งผู้มาแล้วก็ผู้ไป มันถึงจะทำให้คนอยากมาอยู่กับเราถูกไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าวงใดหนีออกไปยากๆนี่สังเกตโลดคนสิบ่ค่อยเข้าไปอยู่ มันต้องสนับสนุนคือระเบียบเห็นบอกใครก็อยากไปอยู่ระเบียบเพราะอะไรเพราะระเบียบส่งเสริมทั้งคนมาแล้วก็คนไป ยินดีในการที่จะไปเติบโตแล้วก็ยินดีต้อนรับในการที่จะ มาสร้างสรรค์ผลงานช่วยกันแล้วก็ยินดีที่จะ สำหรับใครที่จะออกไปเพื่อการเติบโตนี่มันเป็นเรื่องของแต่ละคนมันเป็นธรรมชาติแล้วมันเป็นเรื่องจริงด้วยนะครับผมก็คือสบายสบายมาอยู่ที่นี่ถ้าเราคิดว่าเราอยู่แล้วเราพร้อมที่จะทำอะไรให้บอก นะครับเหมือนแจ็คกี้นี่เห็นบอก แจ็คกี้ก็กว่าจะได้มาที่นี่นะครับแต่จริงๆก็คุยกันมาตลอดนะแจ็ค
ครับ
คุยกันมาตลอด 2-3 ปีแต่มันสงสัยมันอาจจะคือมันก็ติดขัดในเรื่องลักษณะนี้แหละ
ยังไม่ถึงเวลาของมัน
มันยังไม่ถึงถ้าไปเลี้ยงย้วยร้านอาหารญี่ปุ่นบัดนี้กินน้ำเพิ่นบ่ได้
อาหารญี่ปุ่น
<laughs>
มันบ่คืออัน
เล่าคักเล่าเนี่ยเนี่ยอายก็ได้
กินแล้วบิ้นเด้
กินน้ำเพิ่นบ่ได้วันนี้30 31น้องแอนมาไหมครับไปครับผมแล้วก็เป็นการเต็มวงใจเกินร้อยนะครับ